ไปเปิดประตูพร้อมนะพร้อมพร้อม
ยังไงมันยิงยิงยิง
เอาเลยนะรถ ขับช้าๆชะลอชะลอเท่ารถคันข้างหน้ายิง
ยิงมัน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 โดนไหมอ่ะ
โดนไหมวะโดนไหม ดูโดนไหมแหละแบบ
โดนไหม
สาดกระสุนเข้าไป
ยิงยิง ตายละกูย อ่า
อ้าแม่ง
ตายยังตายหมดละ โอ้เชี่ยเฮ้ยด้านบนด้านบนยิงมันยิงมัน เอ้ย
มาถึงแล้วได้ไงมันอยู่บนหลังคารถยิงยิงยิงมันยิงมันเลย
มาเฮียมาสองคันสู้ไม่ได้แล้วพวกเรามีสองคน ไอ้เพื่อนกูไปแล้ว
ไอ้เอ้ย มาแล้วใจคันหนึ่ง
เอออะไรวะ
เอออะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเอออะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเฮ้ยเหี้ยไปแล้วมันมาแล้ว
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
เย้เย้
เฮ้ยร้อย โอ้ อุ้ย
เฮ้ยป้าป้า ฮึบอ่ะเอาศพแห้งมาศพแห้งมา
โอเคมาถึงแล้ว
โอเค
นะโอเคนะ
โอเคนะโอเคเยี่ยมเยี่ยม โอเคไป let's go เอ้ย
อ่ะมาแล้ว ไม่มีทางที่มันจะทำได้หรอก มันคืออะไรวะเฮ้ยนั่นอะไรอะ
ว้าว โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิ
ไปนะเอาพร้อมเข้าไปข้างใน